จะเต้นหน่อยตรงคอนะครับเนาะจับดูจะมีลูกกระเดือกนะครับ เป็นลูกกระเดือกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สองนิ้วก็ได้แตะไปด้านข้าง มันจะเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บตัวอื่นมันไม่เต้นหรอกครับถ้าคนไม่หายใจมันไม่เต้นหรอกครับเนาะจะเต้นอยู่แถวเนี้ย ถ้าไม่เต้นหน้าเขียวสังเกตได้ถ้าจับไม่เจอหน้าเขียวหรือร้อง แสดงว่าเขาจะไปแล้วนะครับเขาจะตุยแล้วนะเราต้องรีบปั๊มเลยบางคนอ่ะคางคลอกคลอกนะครับ หรือบางคนไม่มีเลยหน้าเขียวปากเขียวเลยนะครับเนาะให้รู้ตำแหน่งก่อนทีนี้ เราก็ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องเปิดเสื้อก็ได้นะครับเนาะนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงยิ่งไม่ต้องเปิด <laughs> เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะโป๊นะครับเนาะเราแค่ดูตำแหน่ง ลองลากมานะครับ เห็นตำแหน่งลองลากไต่ ซี่โครงขึ้นมาสิครับใครจะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นของตัวเองไหม ไม่ต้องไปจับของคนอื่นเดี๋ยวโดนน้องตีเอานะครับเนาะ
คนข้างเคียง
ครับขึ้นมานะครับเนาะ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็น ปทุมฐานน้อยๆนะครับหัวนมหัวนมหุ่นนะครับ อาจจะลากมาได้หัวนมชนหัวนมนะครับเนาะนะครับมันตลกบอกว่า ถ้าคุณยายเป็นลมอย่าไปวัดตรงนี้นะครับ ตำแหน่งจะผิด <laughs> ตำแหน่งจะเคลื่อน นะครับอันนี้พูดล้อเล่นนะครับเนาะ ลากมาไล่มาตรงนี้นะครับ มันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับบางทีอาจจะ ลากหัวนมมาอยู่ตรงกลางกึ่งกลางนะครับเนาะตรงเนี้ย มือเรา ถ้าเรา จังหวะนี้เห็นสันมือใช่ไหมครับเขาเรียกว่าสันมือนะครับส้นมือสันมือ
มือข้างที่ไม่ถนัด
ถ้าไม่ถนัดลงก่อนแล้วก็ทำ ตึงนะให้รู้ตำแหน่งก่อนนะลากระหว่างนะครับหน้าอกหัวนมชนหัวนมตัวสามเหลี่ยมขึ้นมา วัดขึ้นมา2นิ้ว2นิ้วจะได้จากสามเหลี่ยมนะครับเนาะ ขึ้นมาแล้วก็ สันมือก็จะวางเหนือ2นิ้วขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ประมาณครึ่ง
ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ถ้าเรารู้ตำแหน่งแล้ว อันนี้คือตำแหน่งที่กดที่ถูกวิธีนะครับเนาะไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ก็ตำแหน่งเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับเนาะ พอรู้ตำแหน่งแล้วก็ค่อยเริ่ม กระบวนการ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบครับหนึ่งเขาอาจจะหัวใจหยุดเต้นนะครับ เราก็ขอความช่วยเหลือโดยโทร 169นะครับ แล้วก็รถ 169เขาก็จะมี AED อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราประเมินแล้วว่าคนไข้หัวใจหยุดเต้นนะครับ หรือว่าไม่หายใจแล้วก็ทำการ CPR นะครับ
แล้วเนาะ นะครับเห็นไหมประเมินแล้วไม่รู้สึกตัวแล้วก็ เราค่อยทำการวัดตำแหน่งถูกแล้ว เมื่อกี้เราโทร 169 นะครับเนาะอย่าลืมนะครับ ผู้ใหญ่กับเด็กจะต่างกันนิดนึง ถ้าเด็กนะครับ เด็กต้องรีบปั๊มเลยนะครับเนาะ ถ้าผู้ใหญ่นี้จะแตกต่างจากเด็กนิดนึงคือเด็กนะออกซิเจนมันขาดเร็วไม่ได้ เด็กจะเสียชีวิตเร็วมากกว่าผู้ใหญ่ ปั๊มไปก่อน ปั๊มค่อยมองหาคน แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่มองสิ่งแวดล้อมก่อน พอเห็นไม่หายใจโทรก่อนก็ได้ นะโทร 169ไปเลยคนไข้ไม่หายใจครับอยู่บ้านมันโคกอีโดอยู่ใกล้คันนาหมาวิ่งกันสองตัว อยู่ตรงโคกอันนั้นช่วยด้วยครับหายใจ169ก็ถามว่า CPR เป็นไหมครับกดหน้าอกเป็นครับขอทำรอนะครับเดี๋ยวจะรีบไปนะครับปุ๊บปั๊บก็ไปปั๊มปั๊มปั๊มเนาะ first call fast call แล้วแต่ศัพท์แพทย์เนาะคือถ้าเด็กก็คือปั๊มไปปั๊มเสร็จก่อนเขาเรียกหาคนจังหวะหนึ่งค่อยโทรแต่ว่าผู้ใหญ่ก็คือโทรก่อนให้เขามาพร้อมกับ AED เนาะส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูว่าทำยังไงต่อครับ
ครับสำหรับที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเดี๋ยวจะให้น้องทำท่าให้ดูนะครับ คือท่าที่ถูกต้องนะครับ คือพอเราวัดตำแหน่งเสร็จให้เราใช้สันมือนะครับ ข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะครับลงบริเวณตำแหน่งที่เราวัดได้นะครับ แล้วมือข้างที่สองประกบนะครับ แล้วก็หลังแขนตึงหลังตึง นะครับ เราจะใช้แรงจาก ข้างบนนะครับ แผ่นหลังหัวไหล่ลงมานะครับเราจะไม่ใช้แรงตรงแขนนะครับ
มันจะได้ไม่เหนื่อยครับบางคนนี่ไม่ได้
แขนตรง ตึงไหล่ตึงหน้าตรง
แล้วทีนี้เราจะได้ยินตัวเลขที่ว่า30ต่อ2นะครับ30ก็คือ ให้เราช่วยหายใจโดย ช่วย CPR นะครับ โดยการกด30ครั้งแล้วก็หยุด2วินาที2วินาทีคือเราจะช่วยหายใจ คือถ้าเป็นโรงพยาบาลเขาก็จะบีบแอมบูเนาะแต่ว่าถ้าอันนี้เราไม่มีแอมบูให้เราเชยค้างขึ้น ใช่ครับอันนี้เชยค้างเปิดปากอันนี้คือ2วินาทีนะครับ ถ้านานสุดคือห้ามเกิน10วินาทีแล้วก็ปั๊มหัวใจต่อนะครับ ลองคนละ5นาทีครับ
นี่แหละวันนี้จะได้เจอหัวหน้า CPR ปกติเจอแต่ลูกน้อง
ลอง เดี๋ยวนิว หันข้างให้
นิวต้องหันข้างดิ
ครับท่าที่ถูกต้องคือหลังตรงครับหลังไม่งอ
ไหล่ตรงหน้าตึง90
ครับ
ใช้หัว
องศา
แขนตรง
ไหล่ดันครับหัวไหล่ดัน
ครับ
ก้นไม่ต้องเด้งนะครับ
ส่วนอัตราความเร็วก็100ถึง120นะครับ100ถึง120ครั้งต่อ1นาทีนะครับความลึกก็ประมาณ2นิ้วนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า100ถึง120ครั้งนี้มันเร็วแค่ไหนก็เรานับเป็นจังหวะก็ได้ครับ ถ้านับก็ที่ผมทำนะครับอันนี้คือประสบการณ์คือ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10คือ11 12ครับมันก็จะเป็นจังหวะ11 1มันก็จะขึ้นมาพอดี
บางทีมือก็เด้งขึ้นเห็นไหมเอามือเด้งด้วยถ้าไม่ถูกก็คือมือเราเด้งออกจากตำแหน่งหน้าอกเนาะแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับเห็นไหมครับ ถ้าสวยแต่ว่ามือไม่ถูกก็ไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพเนาะ เขาว่าให้อย่าให้หลุดจากตำแหน่งหน้าอก
ทีนี้การ CPR นะครับ สมมติว่าเรามีหลายคนโดยทั่วไปแล้วคือคนหนึ่งก็ 2 นาทีเปลี่ยนครั้งนะครับ หรือว่า 30 วิคือเขานับเป็น1 cycle นะครับ ก็ 1 คนก็4 cycle มันก็จะครบ 2 นาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกัน
ลองดูนะครับว่าเราทำอย่างเงี้ยคนละ2 นาทีไหวไหมครับต้องฝึกความแข็งแรงนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วบางทีเราอาจจะไม่ต้องเป่าปาก2 ครั้งก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคอะไรเนาะครับถ้าเป็นญาติเราไม่เป็นไรเราห่วงหรือญาติเป่าไปเลยลูกเต้าเราก็เป่าไปเถอะ2 32 32ครบ32ให้ครบ5 รอบเขาเรียกว่า1 cycle นะค่อยประเมินชีพจรอีกรอบหนึ่ง ระหว่างนั้นเดี๋ยวรถโรงพยาบาลมาแล้วนะครับเนาะ30 ต่อ 2 30 ต่อ 2 30 ต่อ 2เป่าปากปูดปูดแล้วก็กดปุ๊บปุ๊บนะครับอันนี้สมมติว่าอยู่คนเดียวนะครับหรือว่าอยู่คนเดียวปั๊มมาเลยครับปั๊มอย่างเดียว ปั๊มปั๊มปั๊มทุกวันนี้นะครับ การเขาเรียกการ CPR แบบใหม่นะครับเคยเห็นไหมคลิปเด็กๆจมน้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเอาน้ำออกจากปอดนะครับเนาะ คือแรกๆเราคิดว่าต้องดันอุ้มเด็กพาดมาวิ่งอันนั้นคือไม่ถูกหลักณปัจจุบันนะครับเนาะถ้าเราพยายามกระเด็นน้ำออกน้ำมันจะเข้าไปทุกส่วนของร่างกาย เขาอยากให้หัวใจทำงานมากกว่า ลุกขึ้นมาปั๊มเลยเดี๋ยวหน้าอกมันดันน้ำออกเองดันน้ำออกเองให้ระบบไหลเวียนมาก่อน หายใจมาทีหลังนะครับแต่ถ้าบางคนแบกเนี่ยเขาอยากให้น้องหายใจก่อนเขาเลยไม่ได้ห่วงว่าหัวใจช่างมันแต่ทุกวันนี้ปั๊มไปเลยครับปั๊มจนกว่าเหนื่อยก็หยุดเรียกมองหาคนแสดงปั๊มไปปั๊มไปนะครับจนกว่ารถจะมานะครับเนาะเดี๋ยวรถเขาจะรีบมาเลยครับรีบมารีบช่วยเหลือหรือว่าถ้า FR อยู่ใกล้ FR ไปดูก่อนปั๊มก่อนนะครับ คือส่วนใหญ่นะครับ อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเวลาเรามาส่งให้หยุดหายใจ บางทีท่านไม่ได้ปั๊มมาหรือว่าบางทีเราสอนญาติด้วยที่ว่าเราขับรถคนเดียวนะครับเนาะมีญาติมาจะปั๊มเป็นบอกกดไว้เลยครับกดสิให้ผมเดี๋ยวผมจะขับรถเฝ้าไปสามเราเรียกเปลี่ยนถ่ายนะครับ ถ้าโอกาสรอดก็คือว่าถ้าเราปั๊มทันนะครับโอกาสรอดชีวิตถึง 70% นะเขาให้สูงมากเลยนะครับเนาะนะครับเกือบ 70% ถ้าเราปั๊มหัวใจระหว่างทางมาระบบไหลเวียนจะดีขึ้นดีกว่าเราไม่ปั๊มนะครับเนาะสังเกตไหมครับ นะครับนี่ก็คือ ปั๊มอันนี้เราสอนวิชาการเดี๋ยวจะให้ท่านลองทำนะครับเนาะ เห็นไหมครับเมื่อกี้ถ้าสวยเราจะไม่เหนื่อย เอาหัวไหล่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเงี้ยมันจะไม่ หัวไหล่ตัวเป็นตัวหมุนเนาะแกนอยู่ตรงเอว ถ้าไม่ถูกวิธีก็เอวเด้งมันก็จะเหนื่อยแขนงอก็จะเหนื่อยมือออกจากหน้าอกก็ไม่มีประสิทธิภาพลึกไม่พอคนไข้ก็ไม่ฟื้นหัวใจเราก็ไม่กลับมานะครับเนาะ
ไว้ซะละ หกลูก เพิ่งเนี่ยกล้องไม่มาเลย ยังไม่ออก คราวนี้
ไปลงไปประเมินไงเอาวิทยุไปด้วยเอ้ยกูไม่มีวิทยุอยู่ดี รอกู้ชีพออกก่อน
ดูสัญญาณมือนะ
วิทยุไม่มีแบต
ดูสัญญาณมือนะ
โอเค
ไม่เข้าเลยนะ
วิทยุหายโด่งได้ด้วยไอ้โด่งมีแต่มันต่อไม่ได้
เข้าได้แล้ว ในโรงพยาบาลยังไม่ออกเลย เฮ้ยเจ้าหน้าที่บนรถเรา
มึงไง ปะซะเนาะ
ตั้งกลวยผิดนะ
เอากลวยออกให้โด่งมาจอดข้างกูก็ได้
เป็นนนคูณแดงกำลังช่วย
ลูกข่ายในเขต
บอกรถคันหนึ่งมาเลยเหลืองรับเหลืองหนึ่งคัน
อนุญาตโมบายร่วมคันที่2รับผู้บาดเจ็บสีเหลือง1รายไป ช่วยเคลื่อนย้ายก่อน ช่วยเคลื่อนย้ายก่อน ออกทีละเคส ทีละเคส ตามหมอท็อปไปฝั่งนู้นเลย stretcher เอาจอดไว้นี่ก็ได้ ซ้ายไปนู่นนะ
แดงไม่รู้สึกตัว
ครับ
วอบอกว่ามาเลยถ้าอันนี้ออกไปแล้วก็คันนี้เข้ามาเลย
ตรงกลาง เสียเหลือง ของเราเยอะของเราหนึ่งไกด์ ของเราอีกหนึ่ง
เหลืองแล้วก็ เหลืองพอนี้ออกไปแล้วก็เอาเข้ามาเลย
เหลืองอีกหนึ่งน้องน้องอย่าเพิ่งไปดิเหลืออีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอเหลืองอ่ะ เจ้าหน้าที่ขึ้นรถไม่ต้องไปหมดไปแค่สองพอไป คันนี้ขึ้นแค่สองพอ ข้างหลังอ่ะเจ้าหน้าที่อ่ะ
นั่นถอดเสียออกแล้วเพราะว่าที่ก็เก็บรถคันนี้เห็นปะครับ
อันนี้สียังไง สีเขียวแล้วพี่ อันนี้สีเขียวเนาะ
เหลือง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 เพราะว่าเขียวเขาเอาออกไปแล้ว
มันเหลือรถอีกคันหนึ่งครับพี่
เอออีกคันนึงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปเก็บคนไข้ให้ผมก่อนก็ได้ ใส่
เหลือตรงไปอีกคันหนึ่ง
ในรถอ่ะ
นี่